เกษตรต้อมนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ผมอยากลองปลูก ก็ ตอนแรกกะจะรอสลัดนะ แต่รู้สึกผมปลูกสลัดไม่ได้เรื่อง ก็เลยไปเอา ต้นกุ้ยช่ายครับ มา เกะ เป็นต้นเล็กๆเล็กๆลองปลูกใน เจาะรูแบบเท่าปลากระป๋องนะ ขวดปลากระป๋องแล้วก็ เอามาปลูกข้างในนี้ครับ จุดประสงค์คือ ปลูกยังไงให้ จัดการหญ้าได้น้อยที่สุด แล้วก็ ต้นทุนต่ำที่สุด ตัวนี้มันตกเมตรละประมาณ 12 บาทประมาณนี้มั้ง ก็ถูกกว่าที่จะปลูกใน ตะกร้านะ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วหญ้ามันขึ้นน้อยก็คุ้มอยู่นะ แล้วก็ผมก็ทำเป็นแปลง PVC แบบนี้ท่อ PVC เป็นอุโมงค์แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้เลย เอาไว้ให้เขาต้นเขาแข็งแรงหน่อยก่อน แล้วก็เอาสแลนออก ก็จะเหลือแต่ ผ้า พลาสติก ทำแบบนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวก็ดูกันว่าเขาจะตายไหม อันนี้ปลูกเมื่อวานนะ รดน้ำก็รดแบบนี้เลย ส่วนตรงเนี้ยผมก็ใช้ปุ๋ย หมักสูตรแม่โจ้ในบ่อวงซีเมนต์นะ ใช้ไป ประมาณ 3 กระสอบ พื้นที่ก็ประมาณ 5 เมตร 5 คูณ 100 เซน 1 เมตรอ่ะ 1 เมตรคูณ 5 ครับ ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ